ถ้าหวานเกินก็เพิ่ม สูบใหญ่หูใหญ่มากเลย มันขึ้นมา
แม่เปิดเบรกดิเปิดเบรก
มันขึ้นมา ใหญ่มาก
แต่ว่ามีคลิปนี้อยู่ในไอ้เกมนั้นนะหนูก็ดู เพราะหนูอยากดูอีกว่าแม่ได้ปลาให้ไหม
ตัดมา
โอ้
สวิงสวิง
เอาเลย
จะวิ่งอยู่ที่พี่เนี่ย
ว้าวว้าวว้าวได้ตัวใหญ่
Are you help me?
โอ้โห
สองไม้กินสองไม้เลยฮะ
ตัวใหญ่ด้วย สิ
Are you help me?
ตัวนี้ใหญ่กับเพื่อนเลยเว้ย
ใหญ่ใหญ่
เพื่อนมันหนี
ตัวนี้เป็นหน้าเป็นตาหน่อย
เนี่ย
<laughs> ทั้งวันน่ะ ปลดเบ็ดออกจากสวิงอย่างเดียวปลดเบ็ดตัวล่างออกจากสวิง
ระวังปลดปลาปลดออกจากปลาระวังเด้งลงน้ำ
เออคีบปากล่างคีบปากล่างแน่นๆจับปากล่างชูหน่อยดิ คีบแน่นๆออกแรงคีบจริงๆเลย
ใหญ่ไอตัวนี้ใหญ่กว่าเพื่อนมันอีกนะ
นั่นแหละ โอ้โหเจ๋งเจ๋งตัวนี้สุดยอดลาพาร่าแฟตแลบ
ไซส์โลเลย
<laughs> โลกว่าเลยโอเค